ในหนังสือฮิดายาตุสซาลิจีนได้กล่าวเกี่ยวกับผู้ที่อ่านซูเราะห์ยาซีนไว้ว่า หนึ่ง บุคคลใดที่อ่านยาซีนอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้เขากับบาปเล็กๆของเขา สอง บุคคลใดที่อ่านยาซีนในสภาพที่เขากำลังหิวด้วยบารักัตของยาซีนอัลลอฮ์จะทำให้เขาอิ่ม สาม บุคคลใดที่อ่านยาซีนในสภาพที่เขากำลังหลงแน่นอนอัลลอฮ์จะให้เขาได้พบกับทางนำ สี่ บุคคลใดที่อ่านยาซีนในสภาพที่เขากำลังมีสิ่งหนึ่งที่หายไปอัลลอฮ์ก็จะทำให้เขาได้พบเจอ ห้า บุคคลใดที่อ่านยาซีนต่อหน้าอาหารซึ่งที่เขากลัวว่าจะไม่เพียงพอด้วยบารอกัตของยาซีนอัลลอฮ์จะให้อาหารนั้นเพียงพอ หก บุคคลใดที่อ่านยาซีนต่อหน้าคนที่ใกล้จะตายอัลลอฮ์จะให้ง่ายดายขณะที่วิญญาณจะออกจากร่าง เจ็ด บุคคลใดที่อ่านยาซีนให้กับผู้หญิงที่คลอดลูกยากแน่นอนอัลลอฮ์ก็จะให้ง่ายดายแก่นาง แปด บุคคลใดที่อ่านยาซีนนั่นคล้ายกับว่าเขาได้อ่านอัลกุรอานจบถึงสิบเอ็ดครั้ง เก้า ทุกๆสิ่งนั้นมีหัวใจและหัวใจของอัลกุรอานนั้นก็คือยาซีน จากหนังสือฮิดายาตุสซาลิจีนหน้าห้าสิบ ที่มาเพจดูอา ในหนังสือฮิดายาตุสซาลิจีนได้กล่าวเกี่ยวกับผู้ที่อ่านซูเราะห์ยาซีนไว้ว่า หนึ่ง บุคคลใดที่อ่านยาซีนอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้เขากับบาปเล็กๆของเขา สอง บุคคลใดที่อ่านยาซีนในสภาพที่เขากำลังหิวด้วยบารักัตของยาซีนอัลลอฮ์จะทำให้เขาอิ่ม สาม บุคคลใดที่อ่านยาซีนในสภาพที่เขากำลังหลงแน่นอนอัลลอฮ์จะให้เขาได้พบกับทางนำ สี่ บุคคลใดที่อ่านยาซีนในสภาพที่เขากำลังมีสิ่งหนึ่งที่หายไปอัลลอฮ์ก็จะทำให้เขาได้พบเจอ ห้า บุคคลใดที่อ่านยาซีนต่อหน้าอาหารซึ่งที่เขากลัวว่าจะไม่เพียงพอด้วยบารอกัตของยาซีนอัลลอฮ์จะให้อาหารนั้นเพียงพอ หก บุคคลใดที่อ่านยาซีนต่อหน้าคนที่ใกล้จะตายอัลลอฮ์จะให้ง่ายดายขณะที่วิญญาณจะออกจากร่าง เจ็ด บุคคลใดที่อ่านยาซีนให้กับผู้หญิงที่คลอดลูกยากแน่นอนอัลลอฮ์ก็จะให้ง่ายดายแก่นาง แปด บุคคลใดที่อ่านยาซีนนั่นคล้ายกับว่าเขาได้อ่านอัลกุรอานจบถึงสิบเอ็ดครั้ง เก้า ทุกๆสิ่งนั้นมีหัวใจและหัวใจของอัลกุรอานนั้นก็คือยาซีน จากหนังสือฮิดายาตุสซาลิจีนหน้าห้าสิบ ที่มาเพจดูอา